เกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ สภาพภายนอกแบบนี้นะครับ ภายในแบบนี้นะครับ ยังไงก็เรียกว่าคุ้มครับ
Two hours later.
นี้แม่งไม่มาเลย
อือหือ ราคาแบบนี้นะครับ สภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะ เจ้ารถคันนี้นี่มันให้ความรู้สึกว่าถ้าจะต้องตัดสินใจเลือกรถสักคันหนึ่งคันนี้จะอยู่ในอันดับต้นๆที่อยู่ในความสนใจเลยนะครับ มาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ รถยนต์เนี่ย ถ้าเราได้พามันออกไปวิ่งทางยาวๆบ้างนะ เหมือนเลี้ยงหมาเลยนะ พามันไปออกไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งทางยาวๆสัก เอ่อ เหยียบม้วนเดียวสัก ห้าสิบหกสิบโลร้อยโลนะ กลับมาวิ่งในเมืองนะรู้เลยครับ วิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ